สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่นะคะ หรือว่าสต็อกที่มีอยู่ณตอนนี้ของบริษัทเพชรยนต์สำหรับใครที่อยากได้รถ7ที่นั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mu-X หรือว่า Toyota Fortunner นะคะ ไม่ควรพลาด น้องจ๊ะจ๋าก็อยู่สาขาหนึ่งนะคะ วันนี้อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ใครอยากได้ Mu-X นะคะราคาเริ่มต้นเพียง 669,000 บาทนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ Toyota Fortunner นะคะ 2.4 นะคะตัว V หรือจะได้อยาก 2.8 ขับ 4 นะคะจ๊ะจ๋ามีให้เลือกในคลิปนี้เลยนะคะ ไปชมพร้อมๆกันนะคะว่าโซน A นะคะทั้ง A หน้าโซน C นะคะ C หน้า C หลังเนี่ยนะคะมีกี่คันและมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะคันแรกเลยนะคะกับ Isuzu Mu-X นะคะ 1.9 ตัว Active นะคะ ลูกค้าไมล์แค่ 20,000 นะ เป็นรถ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะรถมือเดียวนะคะ ราคาเพียง 879,000 บาท แต่ว่าคันนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะเอามาให้ชมว่าเราก็มีทยอยเข้ามาให้เลือกเหมือนกันนะคะ มีเข้ามาทยอยมีให้เลือกมีให้ดูนะคะ จังหวะที่ลูกค้าเข้ามาชมเนี่ยจะมีรุ่นไหนบ้างนะคะจ้าจ๋าก็จะพยายามทยอยอัปเดตให้ดูสม่ำเสมอนะคะ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยนะคะ Legender นะคะ Legender เนี่ยนะคะลูกค้าเป็นรถหน่วยงานนะ สวยๆเลยนะ ได้ปี 2021 นะคะลูกค้า เป็นตัวสีขาวมุกสภาพสวยๆเลยไฟหน้าเดิมๆ ตัวรถเนี่ยราคาดีด้วยนะคะ ไมล์แค่ 80,000 นะคะ ไมล์แค่ 80,000 ราคาเพียง 1,150,000 บาท เป็นตัว 2.4 ขับ 2 นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็น Legender ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แล้วก็คันนี้เนี่ยภายในบอกเลยว่าสวยกริบมากค่ะท่านผู้ชม เราคัดรถให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะได้รถไม่สวยนะคะ เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะคะ สภาพเดิมแบบนี้นะคะ น้องอาจารย์จะมีทยอยให้ดูใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าขึ้นอยู่กับจังหวะที่ลูกค้าเข้ามาเห็นแล้ว แล้วมีคันที่ถูกใจลูกค้าแล้วอยากได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาหาจ้าจ๋าได้ เพราะว่าตัวเลือกของเราเนี่ยมีเยอะนะคะ หรือว่าดูในคลิปแล้วนะคะ ได้เห็นแล้วว่ารถของน้องจ๋าเนี่ยมีเยอะนะคะ ที่เพชรยนต์เนี่ยมีเยอะจะเข้ามาเลือกหน้างานเองเลยก็ได้นะคะ รับประกันความพึงพอใจนะคะ รถทุกคันนะคะ standard เดียวกันนะคะ คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายและที่สำคัญคือลูกค้ามาซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องเสี่ยงดวงนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงดวงว่าจะได้รถดีหรือไม่ดีนะคะ ก็จะได้รถ standard เดียวกันเลย ก็คือรถโครงสร้างเดิมคัดเกรด ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ มาดูคันสีดำกันบ้างนะคะ กับใครที่อยากได้สีดำนะคะ กับพี่คุกกี้นะคะ 2.4 ตัว V ขับ 2 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปี 2018 นะคะ ไมล์150,000ราคาเพียง 849,000 นะคะ สีดำสวยๆเดิมๆเลยคันนี้นะคะ กริบๆสภาพเนียนๆนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ มาเลือกชมมาทดลองขับมา test ได้นะคะ ดูความสวยรอบรถนะคะ ลูกค้า ดูความสวยไม่ว่าเหลี่ยมสันฝากระโปรงไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวรถเนี่ยจะยังไม่มีการแปลงนะคะเน้นเดิมนะคะเก็บข้างนะคะ คิ้วซุ้มล้อเดิมทั้งหมดนะคะรวมไปถึงล้ออลลอยนะคะสภาพเดิมๆตัว กระจกมองข้างหรือว่าจะเป็นตัว standard ตัว Smart Entry นะคะหรือว่าจะเป็นภายในนะคะตัวรถ จะตรงปกเหมือนที่ลูกค้ามาดูตัวจริงนะคะเพราะว่ารถเนี่ยจะไม่ช้ำนะคะเราเน้นการคัดรถคัดสรรมาให้ลูกค้าแล้วนะคะคันนี้ใครชอบสีดำจ้าจ๋าก็มีให้เลือกนะคะสำหรับสีดำเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดรอบคันแต่ถ้าใครอยากดูรีวิวรอบคันนะคะแบบว่า ดูรีวิวรอบคันแบบว่า ละเอียดนะคะทุกซอกทุกมุมนะคะเบอร์โทรน้องจ๋าเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้นะคะสามารถ add ไลน์ได้เข้าไปชมได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของสีบรอนซ์เงินกันบ้างสีบรอนซ์เงินก็มีให้เลือกนะคะสีขาวก็มีให้เลือกเหมือนกันส่วนสีขาวเนี่ย จะขายดีกว่าเพื่อนหน่อยนะคะสีขาวจะขายดีกว่าเพื่อนหน่อยแต่ว่า มีเข้ามาแล้ว2คันรอสปารอล้างอยู่นะคะถ้าตามหาสีขาวกลิ้งกลางเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะตัว สีบรอนซ์เงินเนี่ยจะเป็นตัว 2.4V เหมือนกันนะคะแต่คนนี้ได้ปี 19 ไมล์130,000นะ คันนี้ได้ปี 19 ไมล์130,000ราคาอยู่ที่ 879,000 ราคาอยู่ที่ 879,000 ค่ะนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะก็เป็นรถหน่วยงานค่ะท่านผู้ชมส่วนใหญ่เลยนะคะรถหน่วยงานเนี่ยของทางหน่วยงานราชการหรือว่าทางรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยที่ใช้รถเช่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นสีบรอนซ์เงินเพราะฉะนั้นลูกค้าหลายคนจะสงสัยว่าทำไมรถที่เพชรยนต์ถึงมีแต่สีบรอนซ์หรือสีเทาเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าเกือบ 95% เราเป็นรถหน่วยงานนะคะที่เรานำเข้ามานะคะมีการตรวจสอบเช็คระยะตลอดนะคะลูกค้าสบายใจได้ซื้อรถที่นี่ นะคันนี้ราคา 879,000 นะคะลูกค้านะฟรีดาวได้เหมือนกันคันนี้นะคะฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ที่สักประมาณ 16,000 บาทประมาณนี้นะคะทางงวดจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับรายได้อาชีพนะคะลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ออกได้ทุกอาชีพนะคะก็จะประเมินรายได้ตามเอกสารที่ลูกค้ามีนะคะลองปรึกษาจ้าจ๋าก่อนได้นะคะทุกอาชีพออกได้ซื้อได้ค่ะนะคะออกไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะแล้วก็รอรถไม่นานด้วยนะคะรอไม่นานนะคะในการดำเนินการหรือในทาง process ของทางแบงค์เนี่ยนะคะทางจ้าจ๋าเนี่ยนะคะมีการทำงานนะคะขอเวลา3วันหลังจากเอกสารที่ได้ครบจากลูกค้าแล้วนะคะรอแค่3วันก็จะได้รถขับกลับบ้านนะคะหรือว่าจะ อยากขับรถกลับเลยนะคะจะไม่มีเวลาเลยพี่ยุ่งงานมากเลยพี่วันนี้พี่เสียเวลามาวันเดียวนะคะก็จะ สามารถเอารถขับกลับบ้านได้นะคะแต่มาตอนเช้าตอนบ่ายเอารถขับกลับได้เลยนะคะในกรณีจัดไฟแนนซ์ส่วนในกรณีซื้อสดเนี่ยนะคะลูกค้าก็ไม่ต้องรอนานนะในกรณีซื้อสดลูกค้าก็ไม่ต้องรอนานขอเวลาจ้าจ๋า1ชั่วโมงในการสปาทำความสะอาดรถให้อีก1รอบแค่นั้นเอง เล่มพร้อมเอกสารพร้อมทุกคันนะคะ เอกสารมีครบรถทุกคันซื้อสดได้โอนได้นะคะ เอกสารทุกอย่างชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวรถหลุดจำนำไม่ต้องกลัวรถน้ำท่วม ไม่ต้องกลัวรถไฟไหม้ไม่ต้องกลัวรถตัดต่อ ไม่ต้องกลัวรถโอนไม่ได้นะคะ ทางเรา support ให้ทุกอย่างเลยนะคะ มาครบจบที่เพชรยนต์ที่เดียวนะ ส่วนคันสีดำเนี่ยนะคะคันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะคะ 8050 นะ เดี๋ยวเราไปดูคันใหม่กันอ่ะ มาถึงแบรนด์อีซูซุกันบ้างนะคะ ส่วน Isuzu Mu-X เนี่ยนะคะตัว 3.0 Navi นะคะ ปี 2018 นะคะ ของจ้าจ๋าเนี่ยจะมีทั้ง 3.0 Navi 1.9 นะคะ Dionic แล้วก็ 1.9 Navi นะคะ อยากได้แบบไหนลองทักเข้ามา เพราะว่าในส่วนของ Mu-X ตอนนี้ในสต็อกค่อนข้างจะมีเยอะมากๆนะคะ ก็จะเหลือประมาณ 30 กว่าคัน ก็จะมีสต็อกใหญ่เข้ามาอีกล็อตใหญ่เข้ามาอีกนะคะสำหรับ Mu-X นะ ตัวคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะล็อตนี้มาประมาณ 30 กว่าคัน นะคะรถหน่วยงานนะคะ ราคาดีนะคะ ได้ปี 18 นะไมล์116,000 กิโลนะคะ ราคาเพียง 679,000 บาทค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดูโครงสร้างรถนะ ลูกค้าสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้ 3.0 Navi ขับ 2 นะ ทะเบียนเนี่ย ถ้าจ้าจ๋ารีวิวเร็วไปไม่ทันนะคะ ก็สามารถแคปทะเบียนแล้วก็ add ไลน์เบอร์โทรจ้าจ๋าสามารถทักเข้ามาได้เลยนะ ตรงนี้สภาพสวยๆนะคะ FC นะจ้าจ๋าจะอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ น้องอาจารย์จะพยายามอัปเดตให้ดูทุกวัน ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีเวลามาดูรถ สามารถโทรเข้ามาได้แล้วก็ รีวิวนะคะ request เข้ามาได้เลยว่าจะให้น้องจ๋ารีวิวรุ่นไหนให้ดูนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยนะคะไมล์110,000กิโลราคา 679,000 ลูกค้าดูได้เลยนะคะ สภาพตัวเบาะจะไม่มีช้ำจะไม่มีขาดนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะ FC ดูได้เลย คือมีตัวเลือกให้เยอะมากนะคะ จะมาถึงด้านหลังกันบ้างอ่ะในเมื่ออยากได้ Mu-X เนี่ยสีดำนะ 1.9 Dionic นะคะ 1.9 Dionic นะคะ ตัวนี้ปี 20 นะคะ ไมล์หลักหมื่น ไมล์หลักหมื่นรถหน่วยงานนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็สวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน ใครที่ชอบสีดำเนี่ยนะคะ แล้วตอบโจทย์เรื่องไมล์น้อย แล้วก็ได้ปี 2020 ไปใช้นะคะ ก็คือคันนี้ ราคาแค่ 819,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ ขอย้ำว่ารถของจ้าจ๋าเนี่ยไม่มีการแปลง เดิม original โรงงานคลาสสิกนะคะ เดิมทั้งหมดเลยจะไม่มีการแปลงแต่เรื่องสภาพเราตรวจสอบให้นะคะ ตัว Dionic มันจะดีกว่าตัว Navi ยังไงก็คือ เขาจะได้เบาะ Coolmax นะคะ แต่ว่าจะได้ตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นไปนะคะสำหรับเบาะ Coolmax นะ แต่ถ้าเป็นตัว Dionic ปี 19 อยู่จะยังไม่ได้เบาะ Coolmax นะคะเบาะปรับไฟฟ้าก็มีให้นะคะ พวงมาลัย multifunction มีครบนะคะ FC อยากให้เข้ามาชมนะคะลูกค้านะคะ มีแผนจะออกรถมือ 2 ทั้งทีอาจจะเป็นคันแรกหรืออยากอาจจะเป็นคันที่ 2 นะคะ อยากให้มาเลือกนะคะที่เพชรยนต์นะคะ อยากให้ลูกค้านี่มีตัวเลือกเยอะนะคะ พอเรามีตัวเลือกเยอะเนี่ยนะคะ เราก็มีสิทธิ์เลือกเยอะมากขึ้นนะคะอำนาจการตัดสินใจอยู่กับของที่ลูกค้านะคะ แต่เรื่องคุณภาพเนี่ยเรามีให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการหลังการขาย เรื่องประกันเครื่องเกียร์หรือว่าบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ภาษีพรบน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ เราส่งมอบรถให้ลูกค้าเนี่ยก่อนที่ลูกค้าจะล้อหมุนก็คือเอาไปใช้เลยนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้านะ อ่ะมาถึงอีกหนึ่งคันนะคะก็สีบรอนซ์เงินค่อนข้างจะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ ถ้าเป็น Isuzu Mu-X นะ ตัวนี้ก็ได้ปี 18 นะคะ 3.0 Navi นะ คันนี้ราคา 679,000 บาทเหมือนกัน นะคะ ถ้ามันมีหลายคันให้เลือกราคาเท่ากันนะคะ เลขไมล์ไม่ต่างกันลูกค้าจะเลือกอะไรนะคะจ้าจ๋าส่วนใหญ่คิดว่าลูกค้าจะเลือกตรงที่ทะเบียน แล้วก็หรือว่าจะมาดูภายในเปรียบเทียบกัน เอ๊ะ ราคาเท่ากันไม่แตกต่างกันแค่พันสองพันลูกค้าจะเอาคันไหนดีนะคะ บางทีลูกค้าเลือกไม่ถูกนะคะ เพราะว่าตัวเลือกมันเยอะ เอาที่ลูกค้าสบายใจเลย เอาความสัมผัส เอาความรู้สึกนะคะ มาเลือกเอาได้เลย เพราะว่าตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะ มาหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ ทุกอาชีพทั่วประเทศซื้อรถกับน้องจ้าจ๋าได้หมดนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องจะฟรีดาวน์จะดาวน์ก็ทำได้หมดเลยนะคะลองปรึกษาเข้ามานะคะ น้องจ้าจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเคสในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ น้องจ้าจ๋าก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่นะคะ ลูกค้านะตรงนี้จ้าจ๋าสามารถ support ลูกค้าได้จริงๆนะคะ ลูกค้าขอเพียงลูกค้าเปิดใจนะคะ ให้น้องจ๋าดูแลนี่คันดำก็มีอีกหนึ่งคันนะคะ สวยๆเยอะๆเลยนะคะ เยอะมากค่ะ อันนี้ก็เป็น 1.9 d l n i c เหมือนกันนะคะ ราคา 819,000 นะ มีตัวเลือกเยอะค่ะลูกค้านี่นะคะ หรืออีกหนึ่งคัน นะ อันนี้คือวันนี้มาอัปเดตสต็อกให้ดูนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะรีวิวรายคันให้ดูนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการและอยากดูนะ ตัวนี้ก็ 1.9 ปี 20 เหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากัน 819,000 นะ มาเลือกทะเบียนเอาได้เลยค่ะลูกค้านะ หลายคนจะสงสัยอีกนะคะ เอารถมาจากไหนเยอะแยะ นะคะ เราเป็น dealer ใหญ่นะคะ ลูกค้านะ เวลาเราเป็น dealer ใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าเขาก็หารถเยอะๆเนี่ยเราก็หาขายเยอะ ขายเอาเยอะเราก็เอารถเข้ามาเยอะนะคะ ง่ายๆเองนะคะ ไม่มีอะไรมากทฤษฎีนะคะอ่ะอยากได้ขับ 4 สีบรอนซ์เงินนะคะ กับพี่คุกกี้จ้าจ๋าก็มีให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปี 18 นะคะ 2.8 ตัว V และราคาดีด้วยนะ 2.8 V Sigma 4 นะคะ หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อราคาดีด้วยคันนี้รถหน่วยงาน ราคาไม่ถึง 900,000 นะคะ ราคาไม่ถึง 900,000 นี่อ่ะ มาดูเลยนะคะ ลูกค้านี่ภายในจะเป็นสีส้มนะคะ แบบนี้เลยนะไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ ราคา 899,000 นะคะ 899,000 นะคะ ลูกค้ามาดูรถได้เลยนะ นี่สีดำก็มีให้เลือกอีกนะคะ กับ Mu-X นะ นี่สภาพสวยๆเลย นะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมๆ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะ หรือว่าจะเอาเป็นคุกกี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาก็ดีนะคะ ราคาดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ราคา 859,000 เป็นตัว 2.4V ขับ 2 แต่คันนี้เป็นรถบ้านนะคะอ่ะเผื่อเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องก็จะเอาตัวอย่างแล้วก็มาอัปเดตสต็อกให้ดูคร่าวๆนะคะ ตรงนี้เป็นโซน C ของบริษัทเพชรยนต์ก็จะเป็นโซนที่จอดรถ7ที่นั่ง แล้วก็จะเป็นโซนที่จอดรถตู้และรถกระบะทั้งแคปทั้ง 4 ประตูนะคะ ถ้าใครอยากมีตัวเลือกเยอะ แล้วก็อยากเข้ามา เยี่ยมชมบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็มาได้ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะ เข้ามาตอนไหนนัดแนะน้องจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดี support ลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ยินดีนะคะ บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ เหมือนคนในครอบครัวนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามและการให้กำลังใจนะคะ และดูคลิปน้องจ๋าจนจบนะคะ สนใจอย่าลืมทักทายสอบถามเบอร์น้องจ๋าเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ